อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอวังหินนะครับนี่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอวังหินนะครับ ตรงไปนะครับก็จะไป อำเภอขุขันธ์จังหวัด Sisaket นะครับเอออำเภอขุขันธ์จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมนี่ เป็นเขตในเมืองของอำเภอวังหินจังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับออกจากเมือง Sisaket มานะครับก็เป็นถนนสี่เลนมาจนถึงที่นี่เลยนะครับถึงอำเภอ ตอนนี้นะครับผมอยู่อำเภอขุขันธ์นะครับก็ถึงที่ ขุขันธ์นะครับอ่าข้างหน้านะครับ ก็กลายเป็นถนนสองเลนนะครับ ถนนสี่เลนนะครับจากเส้นทาง Sisaket ขุขันธ์นะครับทำสี่เลนมาถึงแค่อำเภอวังหินนะครับ ทำมาถึงตรงหน้าสถานีตำรวจภูธรวังหินนะครับก็ จบเป็นสองเลนแล้วนะครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพอด ไว้ก่อนนะครับจะหยุดพอดไว้เดี๋ยวไปถ่ายต่อข้างหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ามาดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ตอนนี้ก็ ยังอยู่ในเขตอำเภอวังหินนะครับแต่ว่า ตอนนี้จะถึงตลาดไทยวังหินนะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหน้าที่มองเห็นนู้นเป็นเต็นท์สีเขียวๆก็คือตลาดไทยวังหินนะครับคุณผู้ชมครับ ที่อำเภอวังหินนะครับก็จะมีตลาดไทยนะครับเป็นตลาดใหญ่ทีเดียวนะครับมี เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับอำเภอวังหินมีเซเว่นที่นี่ที่เดียวนะครับที่ตลาดไทยนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ ซ้ายมือนะครับก็คือตลาดไทยวังหินนะครับตัวหนังสือใหญ่ทีเดียวแล้วก็ตลาดใหญ่มีเซเว่นอีเลฟเว่นมีร้านกาแฟสดนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็จบการรีวิว ขับรถรีวิวอำเภอวังหินเพียงเท่านี้นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ